เอาแต่ห้าสิบ
โดยแถมให้สิบสามโล
อืม ป้าแถมให้สิบสามโต
อ๋อแถมสิบสามตัวพุ่น
อ่าชิมมาฝากป้าเชี่ยวเดี๋ยวบ่ได้ไปง่ายแล้วบัดนี้
เอา ใส่กันอยู่นี่อีกแล้วเนาะ
ปลบปลเล่บัดนี้ คิดน้อยคิดใหญ่อยู่เท่านี้หอยหาใจสิไปด้วยผู้ไปอยู่นี่
อืม
อยากใจยังควาย
ไปโลดตั้งใจได้ไปเด้อเด้อ
แม่นผู้ทั้งบจักกะตาบจักอีหยัง
คุณเดี๋ยวไปน้ำอ้ายได้
โอ้ยน้ำตกใหญ่เนี่ยไปอยู่บ่
นักน้ำนั่นก็พอแห้ง
จ้องทางตาเชี่ยวมันพอแห้งแน่เนาะ
เปียก เปียกกะยาเม้นกะยาตัวไหนกะ
อืม
ไม่เท่า ไม่เท่าอันผู้หัวขาวๆนะ
แมน
ลองให้
ดู
แล้วก็ไปไปพูดอยู่ไซนี่
แถวหน้า
ไปแถวหน้าเจ้าเองจะได้ชีวิตเจ้าตอนนี้
ดู คือเขาใครแน่เลย
ใครแน่
ดู
ใครแน่เนี่ยคือแบบไรนะ
บ่มีเขาอยู่นำก็ดีเลย เอาพอใจเลยแบบนี้ มีผัวอยู่นำก็บ่มีความสุข เว้าความจริง
อืม
มานี่เขาอยู่แบบนี้แหละ ได้ชิปได้เศร้ากับเงินเขาเอง
โดย
ตะกี้หาเงินมาสิเจ้าได้กำอยู่บ่
โอ้ย เจ้าเด้อบ่แพ้เขาดอก
อืม แต่ของมันมันน่าไม่เขียนปะ
บ่บ่ป้าถามก่อนป้าจะเอาสมุนไพรนี่ ละว่าเจ้าสิมาเฮียนอยู่พี่บ่หรือว่าเมื่อเฮียนอยู่พุ่น
เรียนที่พุ่น
มาเฮียนอยู่พุ่นบ่แรงเจ้าสิเมื่อกับไผ
ฮักเลยเนาะ
ฮะ
ไปไปไอ้มาน้ำไอ้
แรงบ่เมื่อน่ะ
เอาน้ำไอ้เด้อ
ฮะ วันจันทร์
อ๋อ
วันจันทร์เป็นโรงเรียน
เนาะ
วันจันทร์น้องเฮียนอยู่ห้องไหนลูก ห้องปสามอืม แล้วจะให้ลูกงให้สิใช่ใช่เราบอกเจ้าน่ะบ่บ่ห้องเอาเจ้าลูกเด้อให้อ้ายก่อนเด้อ อืม
จะจัดเป็นชุดว่าได้เลย
แม่เจ้าเป็นชุดแล้วก็เอาอันน่ะชุดมีนั่นมาให้เพิ่นน่ะชุดหนึ่งพอได้ต้ม
ไปตาทิว ยิงแถว เออ
เอาไหมครับ เอาไหมไม่เท่าในชุดหนึ่ง
เดี๋ยวน้อย
เอาไหมครับ
ก็
อ่า
นี่เพิ่มซอยเป็น
อันใด โบแมนปื้มเด้อมาให้ไม่เท่าเอามี
ไอ้ นี่สองสีเท่าไหน
อ่ามีปื้ม
ยันว่ายันว่าไปตู้อยากเรียนซ้ำเถ่า
เอาว่าปื้มเจ้าก็อันปื้มน่ะเอาอยู่ว่าไม่เท่า
เรียนซ้ำเถ่าบ่
โดยไปต้มแล้วดูเด้อมีห่าห่อแล้วก็ขนมไว้ให้ลูกหลานกินก็ไล่ขนมพ่อเฒ่ากินอยู่บอกขนม
กินแล้วผู้เฒ่าให้กินแล้ว
เออ
เถ่าในเลย
เข้าในเลย
ยาย
โดยโดย ไปไปกันไปแล้วน้องเอ้ย
เลย เอาเขาไว้ เออเอาแต่ขนม
ขายยังน้อง มาพี่พี่สามีห้างขายยังอะนะ
อ้าว
โอ้ย คน
หายกิโลบ่
นะ อืมโถ สามีห้างลูกสาม ขายอ่ะนะ โอ้สบายดีน้อง น้องแย่ สาวแย่
ไม่อยากจะหล่อบ่
ฮะ
ชื่อว่าเฮ้ยทำไม
อันเดียวนะ
สิขายอะไรนั่นน่ะอ๋อขายต้องขายอะไรนี่น่ะ
เอ้ย
ร้อยหนึ่งต่อห้าสิบ
ร้อยตัวต้องหาสิบพัน
โดย
ไปคุดเองว่าในชื่อต่อ
พูดเอง
แม่น
โดย
พวกนักทานนักทานยังมีอยู่
นักทานยังมีอยู่ หลังมือเต็มเนื้อขี้ตม
อันนี้ร้อยตัวบ่
ยังไม่ได้นับ
ยังไม่นับ
โดย
บ่ฮู้บ่ได้เท่าไหร่
โดย
อ๋อ
นับใส่กระสอบ
นี่วันนับก่อนกันไปขาย
ไปพูดบอลกระสอบไหม
อ่ะน้องไปลองนับได้เอ้ยชื่อเมื่อฝากป้าเนาะ
นั่น
ไปช่วยสามีห้างก่อน
ก้อนจะขาย
ใช่ทุกอย่างไม่ใช่
เมื่อใช้ป่ะ
เอาผู้เฒ่านางคุยกันนะบัดนี้
เมื่อมันโคกว่า
อันนั้นเลย
สิเมื่อมันโคก
เออ
เมื่อมันโคก
อืม
เอ้ยจะได้เสีย
บ่
มีอย่างได้สองเท่าคุยกันบัด ฮะ
เจ้าเจ้าช่วยดิช่วยดิ
ใช้อันที่ขายนั่น
นี่ว่าสิขายลานลูกดีนะ
ชิมาแกงนี่
สิว่าแกง สิพ่อแกงบ่นี่นะ
อันเดียวนะ
ได้แล้วอยู่เหือน
เออ
ไม่ได้ไปหา
แกงหน่อไม้ใช้จิรอบ่สิกินน้ำนี่
ฮะ
แกงหน่อไม้ใช้จิรอบ่
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ขายได้จะลาไปหาผูกแขนคน
หาบุแคน
แกงหน่อไม้ใช่จะลาบ่ไม่ได้คุด
เด้อไม่ตู้เด้อหลานที่ออกมาเด้อ
ล้างล้างล้าง
ไม่ได้คุดจะลา
เออ
อืม
ไม่ใช่ยะลา
โอ้ถุงยางไหมป้าโอ้ถุงยางไหมป้า
ใช่ยะลาจังหวัด
ให้ป้าใส่ยังนี่ ใส่จิรอ
เสร็จแล้ว
อ๋ออันนี้ป้าสิถามนี่
ล่อได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งยืนมันด้วยค่ะ
นี่ชื่อหยังก็บุญมีบ่มันหยังก็
เจ้าชื่อชื่อหยังก็ล่ะ
บุญรอได้ไปน่ะ
ชื่อชื่อในบ้านเจ้าเพิ่นเอิ้นบักอันเอิ้นบักหล่าหยังก็ ห้ามห้าม ว่าไงเพิ่นเอิ้นนะ
มากละ
ซื้อเข้าโรงเรียนก็ได้ซื้อเข้าโรงเรียนชื่อหยัง
ชื่อของเรียนเลยค่ะ อ้าวบาดเลย
ชื่อจัง
ชื่อเจ้าน่ะ
ถ้าว่าเจ้ามามันป้ามาปนาป้าชื่อขนมแซ่บๆมาฟ้าคำบอกนะโบบอกป้าโบหายนะ
เออ นี่กับจักก็จักแต่สีใสเนาะแต่สีใสเนาะ
อืมจักไปสิใช่
อืม
เขาจับมันเนาะ
ใช่ได้
เอาไปมา
เออ
เออ
ไป
เวลาทำใส่ไฟเลย
อย่าไปใกล้ยายไฟเลยเด้อ
ยิ่งเขียวแห้งนะฮะ
เออ
บอกแต่แกถือไอ้เยี่ยม
จับมันก่อน
ป้านางขาลานไปนำทางนี้
จะก็มือว่าบ่หำ มือใช่แม่บ่
เลี้ยงกันจะลอยอยู่
ผักในเด้อ
เมื่อลูกเอ้ย คนเลี้ยงเจ้าเด้
โอ้ย
เกินหอดแม่กับพยายาม
อ่า หอดไก่ไปย่ามเนาะ
เป็นได้ คนเขียน
มาป้าแกให้มา อือ
อืม
ย้ำแล้วเป็นตึกเลย จำก่อนนั่น
อ่ะ
อู้ย่างฮอดอยู่บ่นี่ ว่า
อ่ะ ย่างมานี่
เอาอัน
ฮะ
เอาอันจากมือกล้องมาให้บ่ไร
จะเลยเท้าลงไป
โอ้
เราลืม
ฮะ โอ
เลยเท้า
้
ฮะ
โอ้ยสบายดีเด้อ
บ่ป้าบ่ไปป้าเมื่อย
บ่ไหวดิ
นั่งน่ะ
บ่หวานไก่
โดยสบาย
โอ้ย
แล้วใครคิดถอยหน้าถอยหลังอยู่
เลย อืม
คำย่างนั้นบ่ไปแล้วยัง
ป้าย่อมป้านะจะได้แม่บุญเจ้าป้าเนาะ
แต่ไป แต่ขี่รถก็ยังบ่ไปนะคำขี่รถก็
ยายมาล่ารถไทยไป
ยันว่าหลายคนหลายคนเดี๋ยวเราเพิ่นจะเอารถไฟไป
ยันไปหลายคนยันบ่จังได
ย่านไปหลายคนย่านแล่นกับป้ากับพ่อยังพ่อแห้งอีกอยู่เดี๋ยวนี้
เพราะว่าทางครัวเนาะยังบ่มานะพี่ได้เจ้านะไปก่อนไปไปก็ไปแต่
เออ แม่น
เป็นอะไรกันว่ากันที่
ป้าสิรอฟังเด้อ
อืม
มาโดนทางรถเลย
ป้าสิรอฟังอยู่บ้านทีแหละ
มีแล้วทางรถมาเข้าไป
จะโทรบอกก็ได้ป้าบ่อยู่กะ
เออ
เพราะว่า
มาทางรถเลยเลย
เนี่ยออกไปหน้ามาไล่นี่แม่นบ่
บ่อยาก
ยางมันไกล มันขี่รถไกลแน่
ลบเลยลบเลยลบเลย
รถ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 
มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่
ไปไปลูกป้าเฒ่า
เนาะมึงนี่เออ ก็บ่เอาอีกแน่หน่อไม้กันยอด
ยาบัก
คือกันเนาะผู้
เดียว
ยา
ดังกันเนาะ
แม่น
เขาว่าเอาเอ๊ะ
ไป
ไอ้น้องไอ้นี่
ทำไมเลยจะกินบ่
แมนไทยเพิ่นว่า
พอแล้วนี่ก็เด้ ก็ได้กินบ่
ไอ้ไอ้ถือตัวนี้
ยิ้มไปทางนั้น
เนี่ยดูสูงก็ต้องสูงตา
ย่างฮอดบ่อ้ายนี่
ไปมามา
ฮะ
ชื่อหยังก็มา
ไปก็ตาหันไปดูไป
ชื่อดินน่ะชื่อมา
เลย
ชื่อแท้น่ะบุญมี
อืม
ไปอยู่มันนั่งไปเผายามมาไป
ผู้ชายหันมา
ก็เอ้ย
ไม่ยิงหันลี
จะมีผู้หญิงพร้อมหรือลูกนะ
บ่ เอื่อยเพิ่นเอื่อย
โอ้ดูว่ามีลูกผู้หญิงชอดมาอีกนะ
ลูก ลูกเอื่อยลูกน้อง
อืม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นตั้งให้
อืม
แล้วเสาร์อาทิตย์อะก็ตอนแรกมันชุกให้แม่ขี่รถถีบไปซ่อนมานอนนะแม่บ้านนี้แม่จะได้บงเงามาดิน้ำสีใส
แม่นนะ พอมีผู้ปากผู้เว้าเนาะ
ไปไปไป บอกอยู่กับโบก็เอ้ย
ไปไปไปสันไป
ไป
คุณสองอันสามอัน
อืม
ยัง
อืม นักก็ได้กับพ่อแห้งสิแบกสีใสอีก
ไปย่างมันนี่
ถือน้ำมัน
ยังเอา
ในตู้นี่แหละเราสินักเข้าค่อยว่า นักก็ยอมนะเนาะตู้เนาะ ฮะ
โดย
ยังมีให้เราอีกดิ
เออเออ
หนักก็หนักนะลูกเอ้ย
นักก็ยอมนะเราว่า
กันยอง
ยอมแล้ว
อืมเจ้าบ่ได้เห็นหน้าบ่ท่านเฒ่า
ยอมนักนะเนาะ
นี่ตุ่ม
นะ
ปีกายหันมาเฮ็ดปีนี้เฮ็ด
ไม่ทอนกูตีนี่
เออได้ได้บ่ได้มีข้าวกิน
ใช่บ่หมวก บ่ใส่ก็บ่ใส่
อืม
ให้แต่หาเงินซื้อ
หาแต่เฮ็ดปีนี้เออหาข้อไปมีนะลูกเอ้ย
ไอ้อันอาบัน
จะคิดจังไดเนาะ
อืม
ไปกินนะ
เอ้าคือว่าปีปีแล้วเฮ็ดปีปีนี้บ่เฮ็ดมันเป็นบ่มีนาบ่
มีคนพาเฮ็ดบ่หรือว่าบ่มี
บ่แม่นนาตัวเองบ่
มันมีรถ
อันรถไถ
อืมบ่มีรถ
เอาปีนี้รถไถจะใช้ค่ะ
ปีนี้หันรถเขาลูกเอ้ยประดำซอยเขาแล้วเขามาไทยให้
อ๋อ
โอ้ไปดำหน้าเพิ่นแล้วแต่เพิ่นจะมาไถให้เฮา
เออเดิน
แต่ละปีใช่ไหมทำเจ้าได้เฮ็ดแต่จักสอบไรเขา ฮอดอยู่บ่ร้อย
มันบ่ฮอดตั้งหน้ากับบ่หลาย
สูงสุดได้เท่าไหร่ไหมครับ
ห้าชีพหกชีพ
อื
แต่พอ
ม
ยังหันแต่ อันนั้น ผัวอย่างนี้ผัวก็ตายแล้วก็ยัง ลูก มันไม่ลูกก็คือแบบนั้นละ
อืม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 
เขาจะไปไป เขาจะอยู่อยู่
โดยโดย
อืมอืมอืม
ไปพาลูกพาหลานย่างเด้อ
ไปไป
คอยไปคอยมาเนาะ
เพื่อที่ฮอด
คอยสิฮอด
จักจักโมงแล้วเนาะ
โอ้
ผู้ผู้นั่นก็ทั้งกระเป๋าทั้งอัน ลูกบาทนี้เอา
จะน่าน้ำปฏิกับเบิ้ลไป
โอ้ยอยากกินน้ำทางนี่แล้ว
มา ไปได้ลูกเอ้ยมือนะ
โดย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 อยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยเอาบาทนี้
เออ
โด
แล้วแม่เด้อโดยโดย
ยไป
ขอบบอกขอบใจ
ไปละวันนี้ย่างพาลูกพาเต้าหอบ
ย่าย่าย่าไปมันนี่
หายใจก่อน
หายใจก่อน โอ้เอาพี่บังหลับเบิ่งหน่อยหนึง
หายใจ
อืมรับแล้ววันนี้ไม่เท่าแล้วถ่าหึงนะ
เฮ้ยนับแล้วบ่นะ
อ่า
ร้อยสิบสามตัว ร้อยสิบสามตัวเป็นเงินเท่าไหร่บาทนี่
เอาไป
เอาแต่ห้าสิบ
แถมให้สิบสามโล
อืม ป้าแถมให้สิบสามตัว
อ๋อแถมสิบสามตัวพุ่น
อ่า อ่าชิมมาฝากป้าเดี๋ยวไว้นี่ก่อนเนาะ
ฮะจะไหนเออจะไว้กันไว้กัน
ใน แล้วไม่กบ ว่านำบัวไปได้กบ
เอาพ่อเสี่ยวเดี๋ยวบ่ได้ไปง่ายแล้วบาทนี่
ใส่กันอยู่นี่อีกแล้วเนาะ
ปลบปลเล่บาทนี่
เฮ้ย
คิดน้อยคิดใหญ่อยู่เท่านี้หอยหาใจสิไปด้วยผู้ไปอยู่นี่
อืม
อยากใจยังควาย
ไปโลดตั้งใจได้ไปเด้อได้
แม่นผู้ทั้งบ่จักกะตาบ่จักอีหยัง
คุณเดี๋ยวไปน้ำอ้ายได้
โอ้ยน้ำตกใหญ่เนี่ยไปอยู่บ่
เอาไว้เฮ้ยไว้เออน่าจะน้อยนะ
เอาใส่ตุกน้อยไปให้ตุกใหญ่ซำไหนโอ้ยเอาตุกน้อยไปก็พอแล้ว
ไป ไปเด้อ บ่เฮาบ่เฮา
นักน้ำนั่นก็พอแฮง
จ้องทางตาเชี่ยวมันพอแห้งแน่เนาะ
เปียก เปียกกะยาเม้นกะยาตัวไหนกะ
อืม
เอ้า
มามามาเอ้ยจะเข่าไปไว้ให้
โอ้ย
ดีแท้
เฮ้ยที่ยาวหอยาโปกแห้งเลย
ล็อกแล้ว
ฮาน
อันนี้
ห้อยไว้ข้างกันนะ
ห้อยไว้ผู
หุยไปเอาหรอกอันนี้
เอออันไหนเชี่ยวเจ้าอะไรเข่าไปไว้ในผู
เนอะ โอ้ยเขาตรงมันก็ได้
โอ้ น่ะเขาไปตั้งไว้นะพระเจ้าตะกร้าเชียว
โอ้ยปะเด็กก็ไปสิเอาบ่
อืม
โอ้โหเอาได้ไปหาหน่อไม้ใส่
เนาะ
น้องฮักโอ้ย
ได้เจ้าก็ไปว่าสบุญ
เออบ่ไปกำลังใจให้น้องเพิ่น
<laughs>
บ่ได้ไปบ่ได้ไปสวัสด
เพิ่นอยากไปแล้ว สบายี
ข่อยก็บ่ได้ไปคือกันแล้วมันไกลโพด
เนาะ มันฟังเพิ่นเว่านี่ก็ก็สงสิไกลซะ
เอาไอ้อยากไปแล้ว
เอาสิไปสั่นไปไปไปเอาไป
เอาแล้วเอาตุกหน่อยเอา
ไปแน่ไปน้
ให้แม่ได้แล้ว
อยากไปอยากไปแล้ว
ำไปอยากไปอยู่ไปทางเมื่อยผู้ร่วมไปตู้คุณบ่
เห็นอายไปเลย ติดอาย
เอาแล้วน้ำกิน
เลย เอาแล้ว เอาตุกหน่อยเอาพอแล้ว
เอาอีกบ่น้ำทงเสือข่อยนะอาจจะเอา
บอกพอแล้ว
เอาไปไปเรายังไง
พอ ไปกันเด้อ
ไปกันเด้อ
ไปซะไป
โดยโดยเอาเอา
เออเลยเลย
มืออื่นผู้ใดสิมาจอบ
เลย
ชวนป้าไป
ไปแล้ว
ได้จังได้คำตอบพี่ไหนได้จังโทรบอก
นั่ง
เออ
แม่ไปบ้าง
เอาไปชวนแม่แล้วออกกำลังกายนี่
เออ
ไปบ่ได้เมื่อย
อันแล้ว
เอาเอาเงินในค่านั่นเพิ่นนะเจ้าอย่าลืมเด้
เอาโยมพี่กันเลยเนาะ คุณแม่น้องแต๋วเพิ่นอันเอาอันนี้ไว้ใส่อันอ่ะจะไว้ใส่อันหน่อไม้มาเย็นพี่มาเย็นพี่มันแดด
มันห่มมันอยู่ของห่มดิ
โอ้ ผงอ่ะผู้ เนาะ อืม
มันจักมักหญ้าอย่างที่ขี้ตม
จะมาหยกเนี่ยไปคุดใจแต่จักโมงเนาะ
แต่เศร้า
ไปเช้าผู้
เพื่อลูกนอนก็พอแห้ง
อ๋อพระจะเอาลูกให้
ประมาณ ไม่เท่า
ไม่เท่าอันผู้หัวขาวๆนะ
แมน
ลองให้
เลย
แล้วก็ไปไปคุดอยู่ไซนี่
แถวหน้า
ไปแถวหน้าเจ้าเอง
เลย ขุดแถวคันนา
แล้วเป็นบัวหายว่าคุณเจอกันนะ
<laughs> ทม
แต่นั่งก็ได้นึงนะ
ขุดแล้วก็ถมเนาะ
คุณกระทุ่มบ่
เลย
ยังมาพี่จะก็แดดนะ
มันแดดเด้
บ่เป็นหยัง
คุดจะดองแดดแล้วอะเนาะ
<laughs>
อ้าวบาทนี่ ผมมีเงินหน่อยให้น้องคนซับ แต่ว่ามีมีบ่เจาะ
บ่เบิ่งก่อน
ขอได้ ขอเงินน้ำผัวใจค่าจิรอได้บาทนี่
มีก็ก็จิบ่นั่นจะบ่จักเบิ่ง
เอาสิบหนึ่ง
บ่ บ่นั่นก็
เอาได้ก็ได้ใบใบใบแดงก็ได้ อ่าอ่ะ โอเค
บ่สิออกไปชงให้แม่เล่นอยู่ตลาด
ไปชื่อยังก็
อืม
บ่สิออกไปชงให้แม่
ไม่กี่รอนะบ่เราอ้ยู่ตลาดพุ่นบ่
ไปส่งโอ
โดยยางออก
โอ้ที่ย่างไปพูดบอกกินนะ
โดย
อ๋อ เอา
อืม
แต่ว่ารอฐานไว้ ลูกนอนบอกกินนี่คือว่านั่นไง
ลูกยังนอนอยู่
ลูกยังนอนอยู่
โดย
อ๋อ เดี๋ยวใช่อาจะเอานั่นมาให้ก่อนมีให้น้องนั่นชุดหนึ่ง บ่ได้ต้มยังไม่ได้กินข้าวจำจักบ่
ยัง
ยังไม่พ่อพี่น้องมันเด็ด
หาก็มากิน
ไปคุดคู่มือบ่
บ่หาก็ไปมื้อนี้
ให้ไปมื้อนี้
โดย
อืม
บางมือก็ไปบางมือบ่ได้ไป
ไปหาสิบพันนี่ซื้อข้าวจากโลนี่เฮ้ย
เนี่ยให้ไม่เท่าเนาะ
ให้ไปเท่าน้ำ
โดย
เอาถุงทั้งถุงเลยมันเป็นไง
อ๋อ ให้ไปใช่ดอกไม้ติ
ขอบใจหลาย
อ่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะนายคาจิรอเจ้า
ๆใจ
ก็มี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 แล้วก็มีขนมมาฝากลูก
แม่น
มีหาห่อ ลองดูหันครบอยู่บ่
มีครบอยู่นะมั้ง
อาจจะจัดไว้เนาะ
แม่น
นี่ ไอ้ว่าเมื่อหอดแบบไม่เห็นมีสามห่อเอ้ยบุญตัว
<laughs>
เดินอยู่พอลูกพิงมาเก็บออก
แม่น
มีหาแล้วก็ขนมให้เพื่อนสีใส่ แถมถุงยางเลย
โดย
<laughs>
เนี่ยพอดีถุงยางใส่นี่ด้วยนี่แต่ว่าขาดเราถุงยาง แบบสุดท้ายแล้วสิได้ดีนะมีแต่แถมถุงยางมานั่นก็ได้ข่าวก็สิแถมกระสอบเลย
แม่น แถมก็ชอบมื้อน่ะ
ได้เงินแล้วก็สิให้แวงไม่เท่าค่ะเพิ่นเอาลูกให้
โดย
ในส่วนที่เหลือไปซื้อยังใช่ไหมนี่
ชื่อขนมให้ลูก
ซื้อขนมให้ลูก
โดย
มึงในมือเรามันยังรักษา
ยังหลักฐานยังเต็มอยู่เนาะ
ยังไม่ได้ล้างอย่างเลย
เออ
เนาะ
อาบน้ำก็เล่มมือเลย ตัวสิเผา
หาสิขุดมาบ่นี่นะ
เลย
อ๋อขุดมาใหม่ๆเลย
เลย
อืม ไปบางมือก็ไปบางมือคือว่ามื้อนั้นก็คือว่าอุ้มลูกไปขุดจิรอว่ามื้อนั้นเอ้ยถ่าว่าสิชื่อซอยคือเห็นมา
บอกว่าไปหาเฮ็ดมือนะ
ได้บ่
ได้พอแกง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดดิน
โอ้ ได้ยินแม่ถามว่าเอ้ยว่าสิเข้าไปดินน้ำรถแม่ถามว่าเจ้าออกไปหาคุจิรออุ้มลูกไปตั้งแต่เช้าพุ่นว่า
อืม
อืม
ลูกน้อยๆไปสิอุ้มไปยุงบกกัดบ่เฮ้ย
บ่ออกนาโคกมานะคะออกนาโคกแล้วก็เลาะหาเฮ็ดเลย
อืม
เอ้ยน้องเขาอยู่นาโคกเด้
โอ้พี่น้องอยู่นาโคก ไปฝากลูกไว้น้ำเพิ่นแล้วก็ไปหาเฮ็ด
เลย ไป เพิ่นเอาให้แล้วก็ไปน้ำเพิ่น
อืม แต่ละมื้อนี่ก็พ่อได้แต่แม่หาข้าวหาหยังให้
เลย
สู่กินแล้วก็เมื่อไรเจ้ามีคนเอาลูกก็
มือ เลยมือได้หาหน่อไม้ก็ให้เพิ่นเอาออก ออกตลาด
อืม
เฮ็ดเขา
มีบ่แบบขายบ่ได้แล้วก็เอาหน่อไม้กลับคืนมา
มี
แต่หน่อไม้เฮ็ดจังไดบัดเนี้ยกลับมาเนาะ
เฮ็ดหน่อไม้ทง
หน่อไม้ทง
เลย
อ๋อ
น้อยเถื่อดอกแบบว่า บ่มีกลับมานะเรืออยู่สองทงประมาณนี้
บางที
ต้อง
แล้วก็
ก็ต้ม
มีเนาะ
ต้มกิน
ต้องมีเดือกลับมา
ก็ได้ยินอันใดแม่ตู้เราบอกว่าแม่เจ้าแต่ละมื้อน่ะหน่อไม้บางมื้อก็บ่ได้ขายก็หาหาเลาะอันเอาข้าวมาได้ข้าวมากินสิบ่
แม่น แม่น
แม่เจ้าก็เราก็สู้ชีวิตเนาะ
เลย
เออสู้เลยเราก็บ่
สู้ชนดี เฮ็ดจังได๋ใช้ชีวิตเจ้าตอนนี้
คือเขาให้แน่เลย
ใครแน่
เลย
ใครแน่นี่คือแบบไรอะนะ
บ่มีเขาอยู่นำก็ดีเลย <laughs> เอาพอใจเลยแบบนี้
อ๋อ
มีผัวอยู่นำก็บ่มีความสุข เว้าความจริง
อืม
บัดนี้เฮาอยู่แบบนี้แหละ ได้ชิปได้เช้ากับเงินเฮาเอง
โดย
ตะกี้หาเงินมาสิเจ้าได้กำอยู่บ่
โอ้ย <laughs> เจ้าเด้อบ่แพ้เขาดอก
อืม
วนเวียนคออยู่หั่นแหละ
จนเราสิได้ยินคือว่าสิซื้อขนมให้ลูกกินก็ยังบ่ได้บ่
บ่
ขอบ่ได้ก็มาหาอีกได้จังเทื่อกันเนาะ
จักหน่อยก็ยาสูบมันอีก ซื้อแต่ยาสอกยาสูบยาสูบกับยาซองพุ่นยาเส้นมันบ่สูบ
อืมอืม
มาลูกว่าจะกินขนมมันบ่ให้กิน
โดย
ว่าเจ้าของว่าอดบ่ได้เนาะ
อืม
พอดีเสี่ยวเจ้าหันไปหาพ่อเพิ่นชวนเอื้อยไปน้ำแต่เอื้อยย่างบ่ไหวนี่
ไกลเติบ
หน้าเราอันไหนเพิ่นบอกว่าบ่ไกลปานใดเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเคยย่าง
นาเอ้ยน้องเฮาไกลกว่านั้นอีก
ค่ะ อืม
นาเรายังครึ่ง ครึ่งนาชุมเฮา
คิดเบิ่งเจ้าย่างไปกับแม่ตู้มื้อนั้นเรายังน้องแตวยังว่าบ่ครึ่งอะนะ
เอื้อยไปเก็บมาก่ออยู่บ่งนั่นน่ะเราบอกว่าทำไปฮอดนี่ยังบ่เคิงเราอ่ะ
ยังบ่เฮิง
อ่า
โอ้
เพื่อสินอดฮอดบนหน้าเขาป่าเฮาหั่น ไกลเติบ ครึ่งนาชาวแต๋ว
ป้า
พอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปหาพ่อเรา
อืม
เพราะว่า ทางเอื้อยนั่นมีผู้ใหญ่เพิ่นสิเอาตูบน้องแต๋วด้วยว่าตูบที่เราเคยอยู่น่ะมั่งว่าพี่แต่ เราอยู่นำกันบ่ได้แต่สิเอาตูบตัวนี้ไปปลุกให้เราคืน
เออ เป็น
แต่
เราเว้าปานนี้
อืม แต่สิสั่งความให้เราเข้ามาแต่ว่าเราบ่เข้ามา
เราก็บ่เข้ามา
แต่วันนี้น้องแต๋วนั่นสิไปหาพ่อเอง ไปหาพ่อแล้วก็ถามว่า เป็นจังไดพ่อคือบ่เข้ามา
แม่น
ทางสิน้องแต๋วเลยชวนเอื้อยไปน้ำเอื้อยบ่ว่าบ่ไหวมันไกล แม่นอยู่ตะกี้นะเอื้อยย่างไกลได้อยู่แต่ตอนนี้มันอายุหลายได้
งาน
ย่างบ่ไหว
เริ่มนักโตนักหยังได้ซุมื้อนี้เนาะ
แม่นก็เลยว่าเอื้อยสิถ่ายอยู่พี่ถ้าว่าพ่อเจ้าว่าจังใดก็สิถ่ายอยู่นี่แหละ เพราะว่าเอื้อยนั่นสิเอาสิไปเฮ็ดตูบให้เราหม่องเก่าอันไหนไปคืนเรา
โดย
ถ้าเจ้าเนี่ยมีเพิ่นสั่งเครืออันสั่งควบให้มาหาที่จะสิมาอยู่บ่ ฮะ
บ่จัก
บ่จักเอ้าสมมุติว่าคือเอื้อยนี่
อืม
<coughs> เจ้านี่บ่มีหม่องอยู่ไปอยู่เถียงนาแหละ สั่งสาวแย่อันสั่งความสาวแย่มานี่เด้อเอื้อยสิปลุกตูบให้อยู่ผู้ใหญ่เพิ่นให้อยู่อันปลุกตูบให้นี่เจ้าสิเข้ามาบ่
เข้ามา
ฮ่า
อันนี้สร้างความไปสิซื้อข้าวให้
เป็นเดือนได้
แล้วก็สิซื้อเอาเงินให้ก็ยังบ่เข้า
แม่นเอื้อยสิปลุกตูบให้
เออ
เราก็ไปเฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดงานปูนเด้
อืม
เราพอได้ใช้จ่ายอยู่เด้พอแล้วก็
อืมเพราะว่าสองคนเนาะ
โดย
แต่ว่ายามแล้งเด้เจ้าสิมาอยู่ไสซั่นบัดนี้
แม่น
อยู่หน้าตลอด กับเป็นไปบ่ได้หน้ากันนะเป็นหน้าเพิ่นแม่นบ่ที่ว่าเราอยู่นะ
โดย เอ้ยน้องเขา
อืมน้ำน้ำในตู้ไส้บ่
อืม
โดย
ที่เราอาศัยอยู่นะ อืมเนาะ ป้าสันน้องเลย ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงให้มันจ้างนี่
ยัง
วันนี้ได้เมื่อต้มมี่เลยนี่เนาะ
เดี๋ยวน้อยจากเมื่อหามน้ำอาบในได้เนาะ
โดย
หน่อยไปสานไป
ป้าป้าจังใดกันเนาะ
สบายดี
หน่อยไป
โดยป้าหากินข้าวกินน้ำน้องเลย
โดย
ดีมาพ่อทางสาวมีห้างลูกสามขายจิรอไปซ
เอื้อ
อมาฝากพี่น้องเลยเนาะ ไปโอเคให้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทางเฮากะรอถ่าติดตามน้ำกันรอรุ่นน้ำกันเนาะระหว่าง
แม่น
ไอ้น้องแตวไปหาพ่อให้พี่น้องเลยทั้งน้องเพิ่นก็ส่วนไปอยู่แต่ว่าบ่ไหวยอมรับว่าบ่ไหวมันไกลเกินเนาะ แค่ฟังเว้านี่ก็ยังยอมแหละปาดุงเลยเพราะว่ามีแต่เฮาสิรอฝาฟังอยู่นี่ ว่าเราสิว่าให้คำตอบว่าจังใดเนาะ
หน่อย
อาจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง ยาปูเนาะหรือว่าหลวงปู่อยู่ที่ เข่งกับปลาซักเนาะที่เพิ่นได้สุดซอยมาที่ว่าชีตูบนี่แหละไว้พี่น้องเลยที่ว่าสั่ง เป็นฝากเงินฝากคำมาเนาะฝากน้ำทองสบุญตอนนี้แหละโดยก็ขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายด
หน่
ี
อย